ครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ เวลาขณะนี้ก็ 7 นาฬิกานะครับ 17 นาทีนะครับ ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ตรงนะครับ รอยต่อตะเข็บนะครับ รอยต่อที่ดินระหว่างโคกหนองนา กับสวนยางนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้ครับ เราก็เริ่มจากนะครับ ตะเข็บรอยต่อดินโคกหนองนาสวนยางนะครับ เราก็จะพาเดินไปข้างหน้านะครับ ถนนเส้นนี้ก็จะตัดผ่านนะครับ ตรงไป ออกไปสู่ถนนทางหลวงชนบท 4068 นะครับ ถ้ามาจากทางหลวงชนบท สน. 4068 ก็จะเข้ามาสุดบ้านยูทูบเบอร์ แล้วก็มาเลี้ยวเข้าตรงนี้นะครับ เลี้ยวนะครับ ตอนนี้น้ำแห้งแล้วครับ น้ำแห้งนะครับ น้ำแห้ง ฝนไม่ตก 2 วันนะครับ น้ำถนนแห้งเป็นฝุ่นไปเลยนะครับ ถนนลูกรัง นี่ครับ เราจะไปชุมชนยูทูบเบอร์นะ ลุงพลป้าแตนกันนะครับ โดยเราเดินจากนี้นะครับ เมื่อกี้นี้ออกจากนี้นะครับ เดิน นี่นะครับ อันนี้ก็จะมีผักนะครับ ผัก อันนี้ก็จะเป็นผักชะอมนะครับ หรือผักขะ ผักเน่านะครับ ภาษาอีสาน ผักขะ ผักเน่า ภาษาอีสาน ภาษาไทยเขาเรียกชะอมนะครับ ก็จะเป็นแถวนะครับ ปลูกนะครับ ก็จะมีเห็ดฟางด้วยนะครับ เห็ดฟางนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเห็ดฟางออกนะครับ ตัวนี้ หรือเขาไม่มาหาบ่นะครับ เขาไม่มาหาตรงนี้บ่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟาง สงสัยไม่ออกเนาะ ไม่ออกนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเดินต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีต้านะครับ ทีต้า นี่ก็จะเป็นบ้านย่าอาชินะครับ กกอก แม่เบ้นกกอก แม่พีกกอก บ่าวบัดกกอกนะครับ บ้านนี้ก็จะเป็นบ้านลุงหว่าง น้องตองเด้อนะครับ แต่ก่อนลุงหว่าง น้องตองจำปาดง มาเปลี่ยนเป็นเด้อแล้วครับ เข้าเด้อแล้ว เราจะเข้าไปดูนะครับ ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรในรถนี้ อันนี้เป็นรถลุงหว่างนะครับ ซื้อมา 5,000 บาทนะครับ รถคันนี้ มาซ่อมไปทีละเล็กทีละน้อย ทีละ 500 ทีละพัน แต่ก็ดีกว่าซื้อใหม่นะครับ เพราะว่าซื้อใหม่ราคามันแพง ขนาดนี้ประมาณ 7-8 แสนนะครับเนี่ย ถ้ารถใหม่ๆ นะครับ อันนี้รถใช้มาได้ 30 กว่าปีนะครับ รถรุ่นนี้ แต่ว่าเครื่องยังดีนะครับ เหล็กแข็ง แต่รถทุกวันออกมาใหม่ๆ นี่มันจะบอบบางนะครับ บอบบาง ไม่ว่าจะเป็นตัวถัง นี่ตัวถังด้านข้าง นี่อันนี้แข็งนะครับ เหล็กแข็ง ถ้ารถใหม่ๆ นี่เราเอามือบีบเข้าไปก็บุบเข้านะครับ นี่นะครับ อันนี้เราต้องนะครับ มีน้อยใช้น้อยค่อยบรรจง อย่าใจลงให้มากจะยากนานนะครับ เราก็มีเท่าไหร่นะครับ
มีเสียงใครแว่วๆ อยู่นะครับ ไปดูก่อน
<laughs> นี่นะครับ อันนี้ก็เจอแล้วนะครับ ลุงหว่าง นี่นะครับ ลุงหว่างนะครับ เมื่อกี้เห็นคอรถป๊อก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 อยู่ ทำอย่างน้อวะ
โอ้ อันนี้มันน็อตมันหลุดเนี่ย
บ่
มันก็เลยกันดังกลังกลัง
ตัวใด ตัวใด
อันนี้แหละนี่
โอ้ ยามันดอก อันนี้คือคันเอา เออ
เลิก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 
หมุนเข้าแล้วบ่
ยัง มันน็อตมันเข้าที่นี่
เออ เขาตัดแล้วน็อตใหม่
ครับ ต้องหา
น็อตก็ตัวละ 5 บาทนึง
ครับ
ดีกว่าซื้อใหม่นะครับ
ครับ
ซื้อเก่าๆ นี่แหละ มาซ่อมพอได้ขี่
นั่นแหละ
พอได้ขนข้าวขนของ
ครับ โอ้ มันก็ทนอยู่
เวลาเดินทางนะครับ เพราะว่าเราคนเงินน้อยนะครับ
ครับ
นั่นนะครับเราต้องใช้อย่างประหยัดซื้อก็ซื้อรถถูกๆมาขี่
ครับ เพราะว่า
นะครับ
เรายัง มีเงินน้อย ถ้าของทุกวันเนี่ยนะมันเขาทำสวยแต่ว่ามันไม่แข็งแรงทนทานนะ
มันไม่แข็ง
อันนี้โอ้นี่ไม่บุไม่บูบนะดีไม่ดีนะ แข็งเป็นเหล็ก
นี่นะครับก็ พอใจในสิ่งที่ตนมีนะครับ มีอะไรเราก็ใช้ไป
ยินดี ยินดีในสิ่งที่เราได้
เราได้
อ่า
ดีกว่าไปขี่ช้างจับตะกแตนนะครับ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะพาไปนะครับตอนนี้ก็แวะบ้านลุงหว่าง
ครับ
อ้าวน้องตองไปโรงเรียนแล้วบอ
กำลังแต่งตัว
7 โมงเลยเด้อ7 โมงจะครึ่งแล้ว
กำลังแต่งตัวอยู่
อันนี้ก็มาแวะเยี่ยมลุงหว่างนะครับ ลุงหว่างน้องตองอยู่ดีมีแห้งนะครับ
ครับผมสู้ๆ
อันนี้ก็ เสือพาไปนะครับ ตั้งแต่ตั้ง บ้านนี้ยังมันมานอนละบ่สักครั้งละบ่สงสัยจะนอนแล้วนะครับ เพราะว่าเห็น ส่องไปก็เห็น ผ้าห่ม นะครับอยู่ด้านในนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน แม่ดานะครับ แม่ดาแฟมิลี่ ป้าท้ายบ้าน Channel นะครับ เราจะพาท่านเดินไปเรื่อยๆนะครับ เดินเยี่ยมเยี่ยมชม บ้านพัก ไม่ใช่บ้านพักนะครับบ้านยูทูบเบอร์นะครับ อันนี้ก็บ้านชัย Channel นะครับ พิรวันนะครับ Channel อันนี้ก็จะเป็นบ้าน ชิดปากแปรตื่นหรือยัง โอ้นอนแซบแท้นอไม่ตื่นเลยวันนี้ อันนี้ก็จะเป็น บ้านแอนแฟมิลี่นะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านแอดมินเปี้ยวแอดมินแนนนะครับ นี่ก็จะเป็นบ้านวิว แอดมินวิวแอดมินตือ อันนี้ก็จะเป็นบ้าน พักช่างปั้นนะครับ บ้าน โอ้สตอรี่ เปลี่ยนจากจิมมี่เรื่องจริงเป็นบ้าน โอ้สตอรี่นะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นบ้านหมวดฟื้นเด้อ แล้วก็ป้าคำใส ลานปู่ปาริจิต บ้านไทยบ้านนอกเด้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านลุงพลป้าแตนนะครับ วันนี้สงสัยจะทำรั้วนะครับ กำแพง <coughs> อันนี้นะครับ ด้านนั้นก็จะเป็นครัวกลางนะครับ ครัวกลาง ออกไปก็จะเป็นห้องน้ำห้องส้วมออกไปสู่ถนนนะครับ ถนนทางหลวงชนบท 2 ทางหลวงชนบทนะครับ สน. นะครับ 4068 นะครับ ก็จะออกไปนะครับ ทางเส้นนี้ก็จะเป็นทางสาธารณะนะครับ ตอนนี้ฝนไม่ตก 2 วัน น้ำแห้งแล้วนะครับ น้ำแห้งนะครับ ไม่ชื้นแฉะเหมือนเดิมนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ฝากผลิตภัณฑ์นะครับ ของเครื่องหมาย TP Skin ไม่ว่าจะเป็น TP Coffee TP โกโก้ ซีบัคทอน พัดเบต้า คูแคน เจลอาบน้ำ เจลล้างหน้า ครีมบำรุงผิวหน้า TP Skin เซรั่ม แล้วก็ครีมกันแดด สบู่ฮันนี่โซปนะครับ เสื้อคอกลมปาริจิตนาคราช คอปกแขนยาวแขนสั้น มาดีพีชบายรัชนี ลูทินแซดบายมั่งมี ยาสีฟันสมุนไพรเจมเฮิร์บ สมุนไพรวังไพร ก๋วยเตี๋ยวเรือรถอรวัต 01 ชาแนล พีทีมิกออยล์นะครับ บำรุงร่างกายนะครับ แรก 2 อาทิตย์ เช้า 2 เม็ด เย็น 2 เม็ดนะครับ แล้วก็ยังมีเสื้อคอกลมนะครับ คอกลมลุงพลป้าแตนแฟมิลี่นะครับ 399 นะครับ มนโอมนะครับ 399 สั่งซื้อสั่งหาได้ที่ใด สั่งซื้อสั่งหาที่ได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0927947526 0985655266 0 632425644 นะครับ แล้วก็ 0923924458 นะครับ ในนามช่องหมวดฟื้นเด้อนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ